สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอิงเอยในช่อง Lucky Y Channel นะคะ อยู่ในเกมสาวถ้ำนะ กับเกม Treasures of Aztec นะคะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้มาในทุน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะพี่ๆนะ เรามาลุ้นกันว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทจะพาเราไปถึงไหนนะ feature อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้า ห้า บาท feature อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะเราจะยังไม่ซื้อนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาเล่นแบบธรรมดาไปก่อนไปที่ bet ละสามบาทกันเลยค่ะ ไปเลยนะ ไปเรื่อยๆนะพี่ๆนะ เงียบกริบนะ ช่วงแรกไม่เป็นไรนะ อ่า มาแล้วคิงมาแล้ว วายเข้าต่อแบบนี้ก็สวยเลยนะ พี่ๆนะ ได้ใช้งานแน่นอน โอ้โห scatter มาแค่ตัวเดียวนะคะ ไปกันต่อเลยนะ มาเป้ามาเป้า ผ่านไปแล้วนะพี่ๆนะ ผ่านไปแล้วตัวสุดท้ายนะ แถวสุดท้ายนะ แถวสุดท้ายมาไหมคะ ไม่มานะ โอ้โห น่าเสียดายมากเลยค่ะ อืม เนี่ย ขาดหน้าสีแดงอีกตัว โอ้โห มาเรียบร้อยนะ ร้อยแปดสิบบาทอย่างสวยพี่ อย่างสวยแม่เจ้าเอ้ย อืม วายเข้า อ่ะ แตกยาวเลยทีนี้ยาวเลยนะ แถวสองแถวสามมาเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ไปต่ออีกนะ คูณแปดแล้วนะคะ คูณเก้าไปนะคะ คูณเก้าไหม คูณเก้าได้ใช้แน่นอน คูณสิบไหม คูณสิบได้ใช้ โอ้โห พี่ๆ ยาวเลยค่ะ ยาวเลย สองร้อยกว่านะ เมื่อกี้นะ เดี๋ยวมาดูรวมกันนะคะ น่าจะหลักพันขึ้นนะคะ พี่ๆ อ่า ไปเรื่อยๆเลย อืม อย่างสวยไม่ได้เข้า free spin นะ แตกด้านนอกนะคะ ตัวนี้แตกด้านนอกนะพี่ๆนะ หลักพันขึ้นนะ เพราะว่าคูณถึงสิบต้องหลักพันขึ้นนะที่ดู เอาไหลไปเรื่อยๆ หนึ่งพันจริงๆพี่ๆ หนึ่งพันแปดสิบเก้าบาทจุดสี่สิบห้าสตางค์นะคะ โอ้โห อย่างสวย อืม คูณถึงสิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราเพิ่ม bet ไปที่ห้าบาทนะพี่ๆนะ free spin เอ้ย free game อ่ะ จัดไปนะพี่ๆนะ เราต้องลอง จัดไป ได้ทุนมาแล้วต้องลองนะคะ bet ละห้ามาลุ้นกันนะว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่นะคะ ดอกที่หนึ่ง สิบสองบาทนะคะ อ่า เงียบกริบค้างที่คูณสี่อยู่นะ ดอกที่สองค้างที่คูณหก ยังน้อยอยู่พี่ๆ ยังน้อยอยู่คูณแปดนะคะ อ้าว วายเข้าแบบนี้อย่างสวยเลยแหละ เอยชอบมากเลย ถ้าวายเข้าแถวสองกับแถวสามเนี่ยพี่ๆ อ่า ยังแจมมาก เราได้กำไรมาแล้วนะ สามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะคะ เมื่อกี้เราซื้อไปสองร้อยห้าสิบ หลังจากนี้ก็คือกำไรของเรานะ หลังจากนี้เป็นกำไรของเราล้วนๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาไหมอ่า สิบแปดบาทคูณเข้าไป scatter ใน scatter ไหม scatter ใน scatter ไหมคะ ไม่มานะ อีกแถวนึงมีลุ้นนะ อีกแถวนึงยังมีลุ้นนะพี่ๆนะ ไม่มานะคะ โอ้โห เสียดายมากเลย อืม เนี่ย พอมามาตัวเดียว พอมาบางทีมาสามตัวมาไม่พร้อมกันสักที แต่ไม่เป็นไรยังกำไรนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะพี่ๆยังเป็นกำไรของเรานะคะ อ่า ถือว่าได้กำไรนะคะ วันนี้ เรามาในทุนสองร้อยเก้าสิบ นิดๆ เนี่ย มาแตกในแบบพันสี่พี่ๆสุดยอดแล้วนะ ไปเรื่อยๆก่อนนะ หมุนไปก่อนเผื่อเขาแจกอีกนะคะ เผื่อเขาแจกอีกเราไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ช่วงนี้ อ๋อ scatter มาแค่สองตัว เนี่ยขาดตัวหนึ่งนะคะ เนี่ยขาด K ตัวกลาง ขาด โอ้โห นึกว่าขาดสิบ สิบอยู่ข้างล่างมองไม่เห็น โทษที แจ็คต่อนะคะ เอ็ดต่อไหม เอ็ดต่อไหม อ่า king ยังได้นะคะ วายเข้าช่วย วายเข้าช่วยอีกนะ king ต่อนะเนี่ย โอ้โห วายมาแบบนี้ โอ้โห คูณไปเรื่อยๆแล้วพี่ๆ อย่าง อย่างสวย อย่างสวย หลักสองพันแล้วพี่ๆ scatter เข้าด้วย อือหือ อะไรจะขนาดนั้น สาวถ้ำช่วงนี้แจกดีชิป สาวถ้ำช่วงนี้แจกดีชิบหายนะพี่ๆ ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทนะ และยังเข้า free spin ด้วยนะคะ ไปต่อยาวๆกันเลยนะคะ free spin การหมุนฟรีสิบครั้งนะพี่ๆ ใน bet ละห้าบาทนะคะ จัดให้แล้วนะคะหนึ่งครั้ง คูณสี่ยังค้างไว้ยังไม่ได้ใช้นะ ได้ใช้แล้วนะคะ คูณหกต่อแน่นอนนะคะ สีเขียวด้านล่างวายเข้ามา อือหือ อย่างแจม คูณสิบไปแล้วนะคะ คูณสิบสองยังไม่ได้ใช้ อ่า น่าจะได้ใช้นะพี่ๆ การหมุนฟรียังอีกเจ็ดครั้งนะคะ ไปต่อเรื่อยๆกันเลยนะคะ ไปยาวไปพี่ยาวไปห้าครั้ง เนี่ยได้ใช้แล้วนะคะ คูณสิบสองนะ ไปต่อ คูณสามคูณ เอ้ย ขอไปค่ะ เหลือสองครั้ง เหลือ อ่า เหลือสองครั้ง คูณสิบสี่ได้ใช้นะคะ คูณสิบหกครั้งไว้จะได้ใช้ไหม อ่า มาดูกันนะคะ ไม่ได้ใช้นะพี่ๆแต่ก็ยังถือว่าเป็นกำไรของเรานะพี่ๆนะสองร้อยยี่สิบสามบาทนะคะอ่ารับรางวัลไป ได้ทั้งหมดแปดร้อยสิบเอ็ดบาทตอนนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาทแล้วนะพี่ๆอือหือไม่น่าเชื่อว่ามาในทุนหลักร้อยอะ มาถึงขนาดนี้ก็คือเยอะนะ เนี่ย สำหรับเอยถือว่าเยอะนะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจอิงเอยด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย